ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นบทสรุปหรือเปล่านะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกสามีเนี่ยหลอกลวง
ค่ะ
บอกว่าเป็นจ่าทหาร
อืม
เขาเรียกว่าจ่ากบ
ค่ะ
นะครับทีนี้พอแต่งงานอยู่กินกันมีลูกกันแล้วเนี่ยเธอก็เริ่มเอะใจ ถ้าเกิดสามีเป็นทหารเอ๊ะทำไมลูก นะหรือว่าตัวเธอที่เป็นเมียเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะ
ค่ะ
เบิกอะไรไม่ได้เลย
อ้าว
สิทธิ์ต่างๆที่เป็นทหารของสามีเนี่ยเบิกไม่ได้เลยผู้หญิงคนนี้เธออยู่บุรีรัมย์นะครับทุกผู้ชมครับสุดท้ายเธอก็ไล่ตามหาเพราะสามีเนี่ยไปทำงานบอกอยู่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
อืมหายไปบ่อยๆค่ะ
หายบ่อยมาก ไปหาที่บ้านแม่สามี สุดท้ายเนี่ยถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่ได้เป็นทหาร
อืม
แล้วยังมีเมียอีกหลายคน
ไอ้ที่หายไปบ่อยๆเพราะมีเมียเยอะ
นี่ไงฮะไปแจ้งความนะครับวันนี้ก็เลยขึ้นโรงพักสภ.เมืองบุรีรัมย์ แล้วเธอได้เจอหน้ากับแม่สามีอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
วันนั้นนักข่าวเราไปถามเนี่ยแม่สามีเขาบอกว่าแม่ ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะลูกสะใภ้คนนี้
เหมือนเขาเข้าข้างลูกชายตัวเองอะ
แล้วลูกสะใภ้คนนี้มันก็มีกรณีอยู่นะ
ค่ะ
ไปเจอที่โรงพักเป็นยังไง นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ
อืม
นี่เป็นตอนที่เขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะ
ค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงนะฮะบอกนี่สามีนี่มีรูปนี่เห็นไหมบอกเป็นจ่าทหาร สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูวันนี้หน่อยนะฮะที่โรงพักนะครับ
ลูกแม่น่ะหลอกคนน่ะผู้หญิงทุกจังหวัดเลย โอ้มันหลอกเป็นพวงอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ลอยลาไปหรอกนวล ทำไมไม่เชื่อหนูบ้าง สตึก2 คืนอยู่บุรีรัมย์2 คืน หนูยอมรับว่าหนูมี แต่ทำไมผัวอยู่ทำไมหนูไม่ ผัวอยู่เอา มากับบ้านแม่ ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ผู้หญิง3 คน ไม่ต้องตะคอกแม่หรอกลูกแม่ยอมให้แม่วายลูกสะใภ้ซะ ให้แม่วายลูกสะใภ้ซะ พี่น้องรู้อ่ะเรายอมรับที่ไหน แม่ปกป้องลูกจนวินาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายยังปกป้องลูกอีก ลูกแม่น่ะหลอกคน
ใครเป็นใครก็ไม่รู้นะเสียงก็ก้องไปหมด ท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าบนโรงพักสภ.เมืองบุรีรัมย์ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีคนหนึ่งเป็นแม่สามีอีกสองคนเป็นเมียของคนที่บอกว่าเป็นจ่าทหารชื่อจ่ากบ
ค่ะ
นะฮะ คนที่เป็นเมียก็มีชื่อ A กับชื่อ B ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ก็แม่สามีเหมือนกับมาเกลี้ยกล่อมบอกจบเรื่องกันได้ไหม มาขึ้นโรงพักมาแจ้งความกันทำไมเรื่องหลอกลวงอะไรพวกนี้เนี่ยแม่ไม่อยากจะพูดนะว่าตัวเธอนี่ก็มันมีเรื่องมือที่สามที่มันไม่สมควรทำเหมือนกันนะ
อืม
นี่ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมานะครับ แต่ประเด็นหลักเนี่ยมันก็คือเรื่องที่คุณเอนะที่เป็นฝ่ายผู้หญิงเนี่ยฮะนี่เขามีรูปคู่เขาบอกรูปซ้ายมือเนี่ยคือรูปของสามี ใส่ชุดทหารแล้วบอกเป็นจ่าทหาร ชื่อจ่ากบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง A เนี่ย มาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน บอกว่าได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านทางโซเชียลตั้งแต่ปี 61 นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นทหารประจำการอยู่ที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ พอได้คุยกันอะไรกันเธอเห็นว่าเป็นทหารก็มั่นคงนะครับ เขาก็ถ่ายรูปชุดทหารยศจ่าสิบเอกมาให้ดูนะครับก็เลยตกลงปลงใจอยู่กินด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันนะฮะซึ่งก็มีลูกสาวกัน1คนปัจจุบันอายุ4 ขวบแล้ว
อืม
เธอบอก มีสามีเป็นทหารลูกก็จะได้เบิกได้
ค่ะ
นะสิทธิต่างๆของพ่อตัวเธอเป็นเมียจะได้เบิกได้นะครับสุดท้ายเธอเริ่มแปลกใจ เอ๊ะทำไม ไม่ว่าจะไปเรียนไป หาหมอไปโรงพยาบาล ทำไมลูกเบิกอะไรไม่ได้เลย แล้วตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยจ่ากบสามีนี่ก็แต่งตัวนะฮะด้วยชุดทหารออกไปทำงานตลอด
อืม
บอกอยู่ชายแดนใต้แต่ไปทำงานมหาสารคาม
ค่ะแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ ไปเช้ากลับเย็น
ค่ะ
อยู่ชายแดนใต้ยังไง
โอ้โฮ
บ้านอยู่บุรีรัมย์มีพฤติกรรมแบบดูลับๆล่อๆเหมือนปกปิดข้อมูลสุดท้ายเนี่ยความมันแตกเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งลูกต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เธอพาลูกไปโรงพยาบาลไม่สามารถใช้สิทธิ์ของพ่อในการเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ฮะ ก็เลยไปสืบหาความจริงจนรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสามีเธอจ่ากบไม่ได้เป็นทหารนะครับ คือไปไล่ตามดูตั้งแต่แบบบ้านของสามีบ้านแม่
อืม
ผัว คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เรียกจ่ากบจ่ากบจ่ากบ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นทหาร หนำซ้ำยังพบว่ามีผู้หญิงคนอื่นๆนะฮะอีก3คนด้วยกันคนหนึ่งอยู่มหาสารคามที่สามีไปเช้าเย็นกลับนั่นแหละอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
เนี่ยคือมันลับๆล่อๆมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันเราก็สงสัยมาตลอดแล้วก็เพื่อนบ้าน
อีกคนหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ นะฮะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่จ่ากบเขายังไม่ยอมรับด้วยซ้ำ
สวัสดิการอะไรมีไหม
เอาเป็นว่ารวมเธอด้วยเนี่ยเป็น 4 บวก
ไปดูไลน์เขาโอ้โหบานเลยผู้หญิง
อืม
1 บวก1 คือคนที่สามียังไม่ยอมรับทุกคนเนี่ย
บอกเลยว่าเยอะมากจนเราไม่รู้จะจับใครเลยเพราะว่า
ล้วนแต่
มีทั้งลูกศิษย์ที่ว่าเป็นลูกศิษย์หมอไสยศาสตร์นะเนาะ
ถูกจ่ากบเนี่ย หลอกว่าเป็นทหาร
มีทั้งผู้หญิงเราก็แยกออกอันไหนลูกศิษย์อันไหนผู้หญิงเราก็แยกออกค่ะ
แล้วก็อยู่กินด้วยนะครับแต่ตัวเธอเนี่ยมีทะเบียนสมรส เธอเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยแล้วมาแจ้งความเพราะว่าอยากจะให้จ่ากบสามีเธอหยุดพฤติกรรมตรงนี้แล้วเธอก็อยากเรียกร้องศักดิ์ศรีของตัวเองรวมถึงค่าเลี้ยงดูลูกจากจ่ากบด้วย
นั่นแหละเลยรู้ กรรมที่เขาเป็นเนี่ยคือมันลับๆล่อๆมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันเราก็สงสัยมาตลอดแล้วก็เพื่อนบ้านก็สงสัย
เรามารู้ได้ว่าเขาหล่อครับผม
พฤติกรรมที่เขาเป็นเนี่ยคือมันลับๆล่อๆมาตั้งแต่อยู่ด้วยกันเราก็สงสัยมาตลอดแล้วก็เพื่อนบ้านก็สงสัยเขาก็ถามเรา ว่าสวัสดิการอะไรมีไหมคลอดลูกไปดูไลน์เขาโอ้โหบานเลยผู้หญิงบอกเลยว่าเยอะมากจนเราไม่รู้จะจับใครเลยเพราะว่า มีทั้งลูกศิษย์ที่ว่าเป็นลูกศิษย์หมอไสยศาสตร์นะเนาะ มีทั้งผู้หญิงเราก็แยกออกว่าอันไหนลูกศิษย์อันไหนผู้หญิงเราก็แยกออกค่ะ นั่นแหละเลยรู้ตอนลูก4 เดือน
นิติก็ไปคุยด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่บนโรงพักนะครับเขาตามตัวจ่ากบจนเจอแล้วทีแรกก็ไม่เจออยู่หลายวันหลังจากเป็นข่าวมา 2-3 วัน
ที่กูไม่รู้
จ่ากบแกจำศีลอยู่
อืม
แต่พอถูกแจ้งความวันนี้ต้องมาโรงพักนะฮะ มีอีกคนหนึ่งที่ชื่อบีนะครับอยู่กรุงเทพนะครับก็เจอจ่ากบหลอกแบบเดียวกันเลยนะฮะเธอบอกว่าเธอรู้จักกับจ่ากบ ปี61เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คบหาอยู่กินด้วยกัน ตอนที่อยู่ด้วยกันจ่ากบก็มาขอยืมเงิน บอกค่านู่นค่านี่ค่านั่นยืมไปหลายครั้งรวมแล้วเป็นเงินเนี่ย130,000วันนี้พอรู้ข่าวว่ามีคนไปแจ้งความออกมาเปิดเผยเรื่องราวของจ่ากบเธอก็เลยตามมาที่บุรีรัมย์ นี่เห็นไหมฮะแม่ยืมตังค์ได้ไหมพรุ่งนี้คืนอ่านไม่ทันไม่เป็นไรฮะ รวมเป็นเงิน130,000เนี่ยวันนี้จ่ากบบอกว่า มาทวงคืนที่ผ่านมาจ่ากบเคยขู่ว่าถ้าเลิกกับเขาเนี่ยเขาจะทำของใส่ เพราะนอกจากเป็นทหารแล้วบอกจ่ากบนี่เป็นหมอไสยศาสตร์อีกนะฮะ
อ้าวเหรอคะ
แต่เธอไม่กลัวคำขู่นะครับ แล้วก็มารู้ว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของจ่ากบนะครับ
พอเราถามเขา
นี่ฮะ เธอบอกจ่ากบเนี่ย ถูกแฉแบบนู้นแบบนี้แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่หลายรอบวันนี้เธอเลยต้องมาเพื่อจะมาทวงเงินคืน ส่วนจ่ากบนะครับเขาขอชี้แจงเขาบอกว่า
จ่ายกับ
ตัวเขาเนี่ยเป็นทหารนะฮะแต่เคยเป็นทหารจริงๆตอนนี้ลาออกมาแล้ว
ใช้จ่ายบางทีมันขัดสนผมก็บอกยืมถ้าผมมีผมก็คืนเป็นบางส่วนอยู่
ตอนที่ได้เจอเอเนี่ย ไม่เคยโกหกว่าเป็นทหารนะ
อืม
บอกว่าเคยเป็นทหาร
มันเป็นเมียเก่า
ไม่ได้บอกว่าเป็นทหารอยู่ณขณะนี้ พอมาอยู่กินด้วยกันจดทะเบียนสมรสกัน
ไม่ได้ติดต่อนานครับ
เวลาตัวเขามีเงินเขาก็ให้เอตลอด แต่เวลาไม่มีเขาก็ขอจากเอ ที่เออ้างว่าตัวเขามีผู้หญิงอยู่ที่มหาสารคาม นั่นคือภรรยาเก่า ส่วนที่กาฬสินธุ์ก็เลิกกันไปแล้ว
ค่ะ
ที่บุรีรัมย์นั้นไม่ใช่นะนั่นนายจ้าง แล้วคนอื่นๆที่คบหาอยู่กินกันมาก็เกิดจากความรักทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวค่อยหา
ไปเคยไปหลอกลวงเขาไหมอะไรแบบนี้
หลอกลวงไม่มีหน้ามีแต่ผมยืมแหละครับผมว่ายืมคือยืมครับ
ยืมเอาไปทำอะไรครับพี่
ยืมเอามาใช้ครับใช้จ่ายกับแม่บ้านนี่แหละครับ
จากเขา
ครับใช้จ่ายบางทีมันขัดสนผมก็บอกยืมถ้าผมมีผมก็คืนเป็นบางส่วนอยู่ครับมันก็มีคืนอยู่
แล้วที่เขาบอกเรามีเมียเยอะเหรอพี่จากกาฬสินธุ์นู่นนี่นั่นมหาสารคาม
มันเป็นเมียเก่าครับผม
เมียเก่า
ครับถามคุณแม่ได้ครับผม
ทีนี้พอมีคนมาแจ้งความนะครับจ่ากบก็มาพบพนักงานสอบสวนตำรวจก็สอบปากคำนะฮะ
หลอกลวงไม่มีหน้ามีแต่ผมยืมแหละครับผมว่ายืมคือยืม
ที่เหลือก็ต้องว่ากันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ยืมเอามาใช้ครับใช้จ่ายกับแม่บ้านนี่แหละครับ
เสร็จเรียบร้อยในชั้นพนักงานสอบสวนจ่ากบก็ไปหาเอเลยนะครับ นี่คือภรรยาคนล่าสุดนี่นะขณะนี้ คุกเข่า จับแขนขอความเห็นใจ เพราะว่าเอเนี่ย
เจ้าสิมาเว้าหยัง
เขาบอกเขาต้องการเลิกแล้วเขาขอเรียกเงิน 300,000 บาทเป็นค่าเลี้ยงดูบุตร
หลังบ่หลังกับปี61
แต่จ่ากบบอกโอ้โหพี่ไม่มีหรอกพี่จ่ายไม่ไหวหรอก นะ ทางคุณเอเขาก็บอกว่าเอางั้นก็ให้ไปหามา 50,000 บาทภายใน2วันต้องเอามาให้ก่อน 20,000 หลังจากนั้นอีก1เดือนให้เอามาให้อีก 30,000 นี่ฮะ
เจ้าสิมาเว้าหยัง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะหย่ากัน
หลังบ่หลังกับปี61น่ะปีเดียวกันน่ะ
เติมน้ำมันดอก
เอาสรุปจังสี่เด้อคอยสิถามเจ้าตอนนี้ก็พร้อมหย่าแล้วแม่นบ่
พร้อม
พร้อมบ่
พร้อม
ค่าเลี้ยงดูเด้เฮ็ดจังใด
ค่อยว่าค่อยจะให้รายเดือนนี่ไหม
ข่อยบ่รับ ข่อยขอเป็นก้อนเท่าใดให้เท่าใดใดก็ให้บอกมา50,000แต่ขอ20,000ภายใน 2-3 วันนี้
เอาบ่แม่ให้แม่ ลูกมันขออีนางมันขออีนางมันขอว่า 2-3 หมื่นโอ้20,000ภายในกี่วัน
2 วัน
มันช้ามันนั้นเร็วไปมันหาไม่ทัน
ไม่
ไม่มีเด้
ถ้าไม่มีก็จบค่ะเพราะว่า
งั้นถ้าอย่างนั้น 20,000เนี่ยภายใน5
มันเล็กน้อย
วันได้ไหมภายใน 5
ไม่ได้ค่ะ2 วันถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันเราจะไม่จบง่าย
3 วันได้ไหม3 วันได้ไหม
ส่วนอีกคนที่มาโรงพักวันนี้นะครับก็คือทางบีนะฮะ ที่บอกว่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
กับอ้างเนาะ
ทางจ่ากบก็บอกว่าที่บีบอกเอาไป 130,000 เนี่ย
พอเราถามเขาก็จะตวาดหาว่า ไม่ต้องมายุ่งหรอกเซาซีอะไรประเภทเนี้ย
ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจ่ากบ จะผ่อนใช้ให้เดือนละ 2,000 ซึ่งทางคุณบีเขาบอกถ้าเกิดไม่ให้ก็
เราก็เลยว่ามันต้องมีคนอื่นแน่แต่ว่าไม่ยอม บอกเลิกเรา แล้วก็มาทักมาคุยก็
จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อไปเพราะเขามี
ค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็โยนความผิดนะ
หลักฐานเรื่องการยืมเงิน
ค่ะ
กูเลิกกับมึง
2,000 ก็จะผ่อนให้ครบ 130,000
โอ้ยกี่ อีกกี่นานเท่าไหร่คะ
น่าจะหลายเดือนอยู่ นี่แหละนะ